พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ วันนี้นะคะมินจะมาแนะนำรถนะคะพรีเมียมแบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ก็คือเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid Premium นะคะ ใครกำลังตามหารถนะคะ ใช้งานสวยๆ แบบนี้นะ เข้าเช็คระยะนะคะของศูนย์ Toyota นะ ครบทุกจำนวนนะคะ แวะมาดูคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมินพาไปดูนะคะสำหรับด้านหน้าเจ้าตัวนี้นะคะว่าเป็นแบบไหนสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่สำหรับด้านหน้าเจ้าตัวนี้นะคะ ค่อนข้างสวยแบบ luxury เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาให้ไฟ LED นะคะ จัดเต็มเลยแบบ Full LED เลยนะคะ พร้อมกระจังหน้านะคะ สี Piano Black นะคะ พร้อมโลโก้ด้านหน้านะคะ มีสีฟ้านะคะ คาดสีโครเมียมด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกมีคู่หน้าค่ะ พร้อมนะคะ ด้านล่างแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างสำหรับเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ ว่าดีไซน์เขามาเป็นแบบไหนนะคะสำหรับล้อแม็กของเขาไปเลยค่ะ มาค่ะซ้ายมือสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ พร้อมนะคะคิ้วล้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะ พร้อมกัน4ล้อนะคะ หน้ายางของเขานะคะให้มาแบบ 225/50 R18 นะคะ สีแม็กของเขานะคะ เป็นสี two-tone นะพี่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ใครกำลังตามหาคันนี้อยู่พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับไฟข้างค่ะ เจ้าตัวนี้นะพี่เขาให้กล้องนะ 360 องศามาด้วยนะคะ พร้อมกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะข้างแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนประตูจับนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาให้แบบ smart keyless มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่นี่นะคะเผื่อกรณีฉุกเฉินนะ สามารถไขกุญแจตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่ค่อนข้างครอบคลุมมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่หลังคาสำหรับเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ โอ้โห ให้มาแบบตัดได้แบบเท่มากๆเลยนะคะ พร้อมครีบฉลามค่ะคุณพี่ ตัวนี้นะคะหลังคาเดิมนะ เป็นสีดำนะ ไม่มีการทำสีเพิ่มขึ้นมานะคะ พร้อมนี่เลยเขาให้สปอยเลอร์ด้านหลังมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีกระจกไล่ฝ้านะคะ เป็นเดิมจากโรงงานนะคะ พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์นะคะมอก.สำหรับการใช้งานเจ้ารถคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยค่ะพี่ใครกำลังตามหาคันนี้อยู่นะค่อนข้างครอบคลุมมากๆนะคะสำหรับเจ้า Corolla Cross ตัวนี้นะคะ มีสัญลักษณ์นะคะโลโก้นะสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับ รุ่นนะคะของเขาก็คือไฮบริดนั่นเองนะคะ ไฟนะคะเป็นแบบ Full LED นะคะพี่รับแก้มนะคะ ด้านซ้ายและขวาแบบสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมินพาไปดูด้านในสำหรับเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ ว่าสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะสำหรับเปิดมาแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขาให้นะแบบบุนุ่มมาเลยนะคะสำหรับประตูเปิดข้างนะสีค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ สีแดงตัดดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ความแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะคะสำหรับสีโครเมียมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะมีกระจกนะคะ ล็อกไฟฟ้านะคะ พร้อมโหมดนะคะ ปรับเลนนะสำหรับการขับขี่นะคะพี่ก็คือในการขับขี่ของเราเนี่ยเราจะปรับทัศนวิสัยในการขับขี่นะ ให้สูงให้ต่ำนะ ตามจำนวนที่พี่อยากได้เลยนะคะ ล่างของเขานะคะมีโหมดนะคะ ปรับไฟนะ ว่าเป็นไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็มีตัวที่เปิดระบบตรงนี้นะคะ เปิดไฟเปิดข้างหลังประตูได้เลยนะคะพี่ด้านแอร์นะคะของเขานะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ พร้อมหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะพี่ใช้งานง่ายค่ะ นี่ค่ะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ ใช้งานค่อนข้างครอบคลุมมากๆ ไม่ว่าจะเปิดเสียงนะคะ หรือรับสายโทรศัพท์นะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ส่วนคอนโซลของเขาค่ะเป็นสีดำนะคะพี่เป็นสีดำนะแต่ตัดบุนุ่มด้วยเป็นสีแบบว่าแดงเลยนะคะ ให้ความแบบ luxury มาอีกเลยนะคะ ส่วนหน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะพี่ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับ ระบบการใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะคะ หรือปรับแอร์นะคะ อุณหภูมิสำหรับการใช้งานนะคะ ได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ที่ใส่สัมภาระนะคะ ตรงนี้นะถาดของเขานะ ใส่เข้าไปอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าลึกพอสมควรนะคะ ส่วนเกียร์ค่ะพี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะให้เบรกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครกำลังตามหาคันนี้นะ มินบอกเลยว่า ดีมากๆเลยนะคะพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์นะคะสำหรับการใช้งานที่เป็นรถครอบครัวนะคะ 5 คนเนาะ มาต่อกันที่ด้านบนสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มีม่านบังแดดนะคะ ให้ตำแหน่งคนนั่งนะคะ และก็ตำแหน่งคนขับเลยค่ะคุณพี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีไฟนะคะสำหรับการใช้งานนะคะส่องสว่างนะคะ มอง ของที่หายไปนะคะ มืดๆได้ค่อนข้างไฟให้ดู
มีเปิด
ตัวนี้ ไฟนะคะยังเป็นไฟแบบ ฮาโลเจนอยู่เนาะยังไม่ได้เป็นไฟ LED แต่ถือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างค่อนข้างครอบคลุมและครบมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะตัวนี้นะพี่ให้แบบ luxury อย่างที่มินบอกเลยนะคะ มีซันรูฟเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยระบายอากาศนะคะ ให้ได้เลยเวลาที่สมมติว่ารถนะคะ มีกลิ่นอะไรที่แบบมากเกินไปนะคะ ตัวนี้พี่สามารถเปิดระบายอากาศได้เลยนะคะ ค่อนข้างสวยมากๆ มาต่อกันที่เบาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะพี่เขาให้เบาะนะคะ เป็นสีแบบว่าแดงนะคะ แบบพรีเมียมเลยนะคะ ค่อนข้างสวยมากๆนะคะ พร้อมปรับได้นะคะ แบบฟ้าเลยนะคะพี่สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ พี่ยางนะคะเป็นยางเดิมนะ ไม่มีการแกะนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์คนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ครบนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีการชนหนักนะคะ พี่ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีไฟไหม้นะ แล้วก็ตรงนี้นะพี่เช็คจากมอกนะคะ หรือสแกน QR code สำหรับการเช็ครถรุ่นนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ ใครกำลังตามหาคันนี้นะพี่ ตอบโจทย์ทุกการขับขี่มากๆเลยแถมประหยัดน้ำมันมากๆนะคะใครได้คันนี้ไปคุ้มจัดเต็มแน่นอนค่ะพี่สำหรับเจ้าตัวนี้นะค่ะพี่ด้านหน้าที่ว่าสวยแล้วนะนี่เดี๋ยวเรามาดูนั่งฝั่งคนนั่งมั่งนะคะตัวนี้นะคะเป็นฝั่งคนนั่งที่สามารถนั่งได้3ตำแหน่งนะคะพร้อมตัวนี้นะคะมีตัวล็อกเด็กนะคะพี่ ใส่คาร์ซีทได้นะแถมวางนะคะแก้วนะคะวางมือได้นะคะค่อนข้างครอบคลุมนะคะมี safety belt ทั้งหมด3ตำแหน่งด้วยกันนะคะใครกำลังรถค่อนข้างกว้างนะคะแถมมีไฟด้านบนด้วยนะแล้วก็มีที่ใส่สัมภาระเดี๋ยวมินพาไปชมที่ใส่สัมภาระกันนะส่วนโครงสร้างนะคะของเขาเป็นโครงสร้างเดิมอย่างที่มินบอกนะคะพี่เราเช็คจากตรงนี้ได้นะยางค่อนข้างแน่นมากๆนะคะพี่ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวล็อกประตูนะคะค่อนข้างแน่นแล้วก็ยังใหม่มากๆเลยนะคะใครกำลังอยากได้รถนะคะแบบประหยัดน้ำมันนะมีแนะนำคันนี้เลยราคาไม่แรงมากนะคะแวะมาได้นะคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross ตัวนี้นะคะ 1.8 Hybrid นะเขาเป็นแบบไฟฟ้านะพี่เพียงแค่กดมันก็เปิดแล้วนะคะพี่สำหรับคันนี้ค่อนข้างกว้างมากๆนะคะสำหรับที่ใส่สัมภาระค่ะใครกำลังมองหาคันนี้นะรถคู่ใจนะอยากให้คันนี้นะเป็นที่ทางเลือกของพี่ๆเลยนะคะตัวนี้นะคะให้ไฟมาพี่สำหรับการส่องสว่างมองสิ่งของที่พี่กำลังตามหาเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ตัวนี้นะคะเบาะด้านหลังนะคะสามารถพับได้นะ 60-40 พี่สามารถวางของได้นะไอตัวนี้นะคะพี่เป็นม่านนะที่เอาไว้กันนะคะพวกสิ่งของที่แบบมีคนมองเห็นสิ่งของมีค่านะคะค่อนข้างดีมากๆเลยนะพี่ แล้วก็ต่อมาค่ะพี่เดี๋ยวมินพาไปดูเป็นชุดปะยางฉุกเฉินค่ะพี่ตัวนี้สำหรับคันนี้นะคะพี่ ไม่มีแล้วนะคะสำหรับยางอะไหล่แต่ตัวนี้นะคะจะให้ประสิทธิภาพสำหรับ ในการที่รถยางรั่วนะคะหรือว่าได้ไม่เกิน60 กิโลเมตรนะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะมาค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 กันบ้างนะคะตัวนี้นะคะพี่โครงสร้างนะเป็นโครงสร้างเดิมนะคะพี่เม็ดสีเม็ดอาร์คนะคะหมุดตรงนี้นะคะสำหรับการใช้งานนะพี่ยังเป็นแบบเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะโครงสร้างเดิมนะคะยางนะคะเป็นแบบเดิมเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะพี่เดี๋ยวพาไปดูด้านขวากันบ้างนะคะสำหรับขวาเหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะนี่โครงสร้างนะคะกันน็อตนะคะแล้วก็ ตัวพวกนี้นะยังเป็นเหมือนเดิมนะคะเม็ดหมุดนะคะเม็ดสีเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะอยู่ที่สภาพการใช้งานเลยนะแล้วก็ตัวห้องเครื่องของเขานะคะเขาวางห้องเครื่องมานะคะเราติดสัญลักษณ์นะคะว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะตัวนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะคะมีตัวนะคะพวกของเหลวนะคะต่างๆนะคะสำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะค่อนข้างครบมากๆนะคะแบตเตอรี่นะคะอยู่ด้านขวานะคะพร้อมสัญลักษณ์นะคะการใช้งานนะคะตัวนี้นะคะเป็นคำเตือนนะคะข้อควรระวังนะคะพี่สำหรับการใช้งานต่างๆนะคะแล้วก็ตัวรหัสโค้ดนะคะสำหรับการใช้งานสำหรับรถคันนี้นะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะมีมอกนะคะสำหรับการใช้งานทุกอย่างครอบคลุม มากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถไฮบริดนะคะ มินอยากแนะนำมากๆเลยเนาะส่วนด้านบนนะคะ พี่เขามีฉนวนกันความร้อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้นะคะ มีมอกนะคะ มีข้อควรระวังนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ พี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวล็อกนะคะสำหรับรถนะ การใช้งานนี่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะ นี่เลยนะคะจะมีพาไปดูมุมกว้างๆกันบ้างนะคะพี่ สวยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครพลาดนะ หรือใครกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันนะมิน confirm ว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 นะคะ Hybrid Premium เนาะถ้าใครกำลังตามหาคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์นะคะ 170,000 นะพี่ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000นะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะใครกำลังตามหานะ ตัวนี้เป็นปี 2021 นะคะ ใครสนใจนะสามารถโทรหามินได้ที่ 0625866604 นะคะ หรือนะคะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ มินลาไปก่อนเดี๋ยว EP หน้านะคะ มินจะพาไปชมคันไหน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ